สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวเกมเมอร์ทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Call of Duty Mobile ครับ วันนี้ผมเจนครับ มากับมินแล้วก็ภูมิแล้วก็ อี ที ซี เช่นเคยกราบขออภัยในคำพูดที่ไม่สุภาพล่วงหน้าด้วยนะครับ ไปกดกันในโหมดอัลคาทัสครับ ถ้าคลิปนี้ไม่ได้ตัดก็กราบขออภัยล่วงหน้าด้วยนะครับ แล้วถ้าได้ยินเสียงแมวผมแหกปากโวยวายก็ไม่ต้องตกใจนะครับ เสียงแมวผมมันกวนตีนเวลาผมอัดคลิป เวลาผมนั่งอยู่เฉยๆหรือไม่ได้เล่นอะไร มันไม่กวนครับ แต่เวลาอัดเกมเมื่อไหร่แม่งกวนส้นตีนตลอด โอเคไปชมตัวเกมกันเลย let's go วู้ฮู้ นี่ไง แง้วแรกมาแล้ว โอเค พร้อมยัง อี ที ซี เบ็ดตูดตัวเองเสร็จยังเนี่ย
มีเมลเมลจะว่าไง
มันชอบร้องเวลาอัดเกมไม่รู้ไม่ผมไม่เข้าใจเหมือนกัน
<laughs>
เอ้ย เอาวาเลเดเมียแต่งซิ่งไปดีกว่าแม่งหน้าคล้ายๆวาเลเดเมียปูตินจริงๆนะเนี่ย แต่เหมือนรุ่นนอนทับหนังสือพิมพ์เฉยๆ โคตรเฟี้ยว สักแบทแมนด้วย
ผมเอา
อะไรครับเนี่ยอะ
พระเอกหนังเกย์ไปพี่
พระเอกหนังพระเอกหนังเกย์เหี้ยอะไรไปวะพระเอกหนังเกย์
เพลงหนังปู
รั่วเลยกู
พี่ก็ดูดิเนี่ย